วันนี้สวนแม่ผึ้งมาบอกวิธีการป้องกันหอยทากและแมลงแบบง่ายๆ ด้วยขวดพลาสติก มาดูกันเลยค่ะ ถ้าคุณมีขวดน้ำพลาสติกแบบนี้อย่าเพิ่งทิ้งนะคะ เราสามารถที่จะใช้ในการป้องกันแมลงแล้วก็หอยทากที่มากัดกินพืชผักของเราแบบง่ายๆเลย นี่แม่ผึ้งก็จะตัดค่ะแบ่งขวดพลาสติกออกเป็นครึ่งนะ เราก็จะได้ออกมาเป็น2ส่วนแบบนี้ ทุกคนจะใช้เป็นขวดใหญ่หรือว่าขวดเล็กก็ได้นะคะ สามารถนำไปใช้กับต้นไม้ได้หมดเลย ขั้นตอนทำก็ง่ายมากๆไม่ยุ่งยากเลยค่ะ แค่นี้เองเสร็จแล้วเราก็จะได้ขวดป้องกันแมลงกับหอยทากนะนำไปใช้ในสวนได้เลย แม่ผึ้งก็จะเจาะรูรอบๆเพื่อให้ช่วยในการระบายอากาศได้ นี่ขวดน้ำของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ได้ทั้งส่วนหัวแล้วก็ส่วนท้ายนะนำไปใช้ได้หมดทุกส่วนเลยค่ะ ไม่ต้องทิ้ง นี่ก็จะเป็นต้นกล้าผักเล็กๆที่ปลูกเอาไว้ ช่วงนี้ค่ะสำคัญมากๆ เพราะว่าหอยทากแล้วก็แมลงเนี่ยชอบมากินชอบมากัดทำลาย ยิ่งในช่วงกลางคืนนะคะ พอตื่นเช้ามานี่ต้นกล้าผักหายเรียบเลย เขากินจนหมด เราก็ใช้ขวดนี้แหละค่ะ ครอบลงไปแบบนี้เลย ต้นกล้ายังเล็กเราก็ใช้เป็นขวดเล็กได้นะคะ แต่ถ้าต้นกล้าใหญ่ๆก็ใช้เป็นขวดลิตรครึ่งได้เลย แม่ผึ้งก็จะเอาน้องๆไว้ในขวดแบบนี้ค่ะ ป้องกันแมลงหอยทากได้แบบว่า 100% เลย ดีเยี่ยมเพราะว่าเขาเข้าไปกินไม่ได้นะทุกคน ส่วนมากแม่ผึ้งก็จะปลูกผักในกะละมังหรือว่าในกระถาง เพราะว่าเรามีพื้นที่น้อยก็ยังปลูกผักได้ เสร็จแล้วค่ะ ครอบไว้อย่างนี้เลยในช่วงกลางคืน นี่ตอนเช้านะคะ ตื่นมาเราก็เปิดให้เขาหายใจค่ะ รดน้ำได้เลย ต้นกล้าผักของเรายังสมบูรณ์นะคะ ไม่มีแมลงรบกวนเลย นี่วิธีง่ายๆเลยค่ะ ตอนเช้ามาแม่ผึ้งก็จะเปิดไว้นะคะ แล้วก็รดน้ำใส่ปุ๋ยให้เขาสังเคราะห์แสงอะไรปกติ พอตอนช่วงค่ำๆเย็นๆค่ะ ก็จะเอาขวดเนี่ยมาปิดเอาไว้เพื่อป้องกันหอยทากแล้วก็แมลงศัตรูพืชที่มากินตอนกลางคืน วิธีง่ายๆเนี่ยแหละค่ะที่จะทำให้ผักของเรานะคะ รอดแล้วก็โตใหญ่แข็งแรง ออกดอกออกผลให้เราได้กินแน่นอน ยิ่งหน้าฝนนะหอยทากแล้วก็แมลงต่างๆนี่ชุกชุมมากๆเลย ถ้าใครกำลังเจอกับปัญหานี้อยู่นะคะ แล้วก็ปลูกผักที่ไม่เยอะมาก ก็ลองใช้วิธีขวดกันแมลงจากแม่ผึ้งเลยนะคะ นี่ค่ะก็พรวนดินรดน้ำใส่ปุ๋ยดูแลต้นกล้าของเรา แล้วก็จะมีผักสวยๆงามๆให้เรากินตลอดเลยค่ะ ติดตามสวนแม่ผึ้งแล้วเรามาทำสวนเล็กๆในบ้านด้วยกัน